สวัสดีทุกๆท่านนะครับ มากับ Honkai Star Rail เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะ เป็นเกม Genshin Impact หรือ Honkai Star Rail นะ เป็นเกมที่ผมอยากกลับไปเล่นมากที่สุดนะครับผมนะ มาแล้วมาแล้ว เย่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 มาแล้วอู้หูนะฮะ เกม Honkai Star Rail เนี่ยผมเล่นไปหลายหลายด่านแล้วนะครับผมนะ ทุกคนสามารถไปเล่นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ Honkai Star Rail นะฮะ แล้วก็เกม Genshin Impact นะครับ เกมของแท้แน่นอนนะฮะ ทั้งตัวละครความเท่ความสนุกอยู่ในเกมนี้ครบเลยครับ แล้วก็จะมีบทเพลงสักนิดหนึ่งซึ่งผมจะปิดบทเพลงนี้ไปเผื่ออาจจะเป็นลิขสิทธิ์นะครับผม อาจจะเป็นลิขสิทธิ์นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตยชไปที่ตั้งค่านะ โอ้ไม่ใช่ครับคนละอัน ผมหมายถึงอันนี้ ไปที่ตั้งค่านะ ตั้งค่านะครับผม อุ้ยไอคนอยู่ข้างหลังใครวะ เออเออเออโอเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะยกเลิกก่อน เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน ขออนุญาตปิดเสียงดนตรีนะฮะเพราะว่าอาจจะผิดลิขสิทธิ์ก็ได้นะครับผม นะฮะ เอาเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วกัน เอาเดี๋ยวปรับอันนี้ก่อน ปรับให้ต่ำ ต่ำมาก โอเคครับ ไปที่ภาษา ผมขอเป็นญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ ดาวน์โหลด เดี๋ยวปลดรอสักครู่นะฮะ Honkai Star Rail นะ ไปเล่นดูได้นะผมไม่อะไรไม่มีปัญหาอะไรนะ Honkai Star Rail ผจญภัยแห่งซุปมาสไรเดอร์มิสตีเดนโอล้อเลียนล้อเลียนคือมาสไรเดอร์เดนโอนั่นแหละฮะชินันโนมานิวาสึกะมาเตดิเซสุกุมิยุโตยากุซาคุโนบาโชอินเดอินเตดิซาเดโคเมคลายเมตา นินจานินจาสเนจา นินจานินจาสเนจานินจานินจาสเนจาเอริไทยยูเมนาวานาไนชินชินาจาเดวะติเดคิโวแคสเวนเดโยโซนกินานาจูโยนิกอนิโยนินาซึเนกุイソวスワニエスによへまじまにはにすのとすせふはゆめのつめやゆくだち未来なんでを越えてすやいたゆさクライマックスロロロロされまいてโอเคครับอันนี้ผมร้องเพลงแบบมั่วๆนะ แต่ทำนองคือ น่าจะโอเค ถ้าเกิดผมร้องหรือเพี้ยนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อความที่ ใกล้เคียง เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ นะฮะ เอาแล้วไง ต่อด้วย ด็อกเตอร์เรโช อะไรกันครับ คุณครับ มีอะไรเหรอ หืม อุ้ย มองซะ ดีเชียวอะ อุ้ย อันนี้ก็ตัวเท่ากัน ด็อกเตอร์เรโชจัดไปค่ะ
ああ、
โถ
僕もこの光景を目の当たりにした時は、
สีหน้าเพื่อนของฉันตอนนี้เห็นจากฉากนี้แล้ว
君と同じような顔になったよ。
ก็ไม่ค่อยดีไปกว่านายหรอกนะ
でも見間違いじゃない。
แม้นายมองไม่ผิดหรอก นี่
死んだのは
โบนักร้องชื่อดังของคนนั้นนั่นแหละ
あの名だたる歌手のロビンだ。
นี่มันเป็นไปได้ยังไง โรบี้ก็ เป็นไปได้ยังไงอะ
一応言っておくけど、
ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันนะ
この件と僕は無関係だ。僕は不運にも現場に居合わせてしまっただけ。
ฉันเป็นคนที่โชคร้ายที่บังเอิญผ่านเจอเหตุการณ์เข้าเฉยๆ
それはファミリーが証明してくれる。
แต่ตระกูลพยายามให้ฉัน หรือเป็นนายก็ไม่เชื่อ
信じられないならハウンド家の人間に聞いてみるといい。彼らは
แหมก็แย่จังนะ พวกเขาเกลียดฉัน
僕やカンパニーのことを嫌ってるから、
ฉันก็เกลียดองค์กรไม่งั้นพวกเขาไม่มีทางโกหกแน่นอนแหละ
絶対に嘘は言わないよ。ここだって事件が起きた現場じゃない。
อันนี้ผมอ่านน่าจะไม่ทันหรอก
僕が君に見せているのは
ลองอ่านดู อ่านตามดูแล้วกันนะครับ
記憶の一部。最も単純な高円錐の表現技術だ。
นะอ่านดู นะครับผม
ガーデン・オブ・リコレクションの承認を受け、
เนื้อเรื่อง
カンパニーが所有しているね。
ここまで来ても
เอาล่ะนายคิดว่ากเรซี่
君はあの巡回レンジャーが無関係だと思うかい？
คนนั้นน่ะเป็นคน นอกอีกคนไหม
ピノコニーははっきりと約束してる。ファミリーが作った美しい夢の中では、全ての人の安全を保障する。危険に遭遇した人がいたら、
แหม แต่งงว่าใครเป็นคนฆ่า
強制的に目覚めさせて
น้องเขาวะ
現実世界に戻れるようにするってね。
น้องสองคนเลยนะ
彼らはどうしてそんな約束ができるのか。それはその約束の裏に調和の庇護があるからだ。ファミリーのドリームメーカーたちは思考を一つにつなぎ合わせ、破られることのない堅固な防衛線を築いてる。その防衛線を突破して無境の中で死を作り出すなんて、
แต่สงสัยอีตัวนี้นานแล้วว่าเป็นใครวะ
ファミリーの許可がなければメモキーパーですら不可能だ。じゃあ誰ならできるのか。そんなの彼女しかいない。あの巡回レンジャーを自称する女性。他人になりすました招かれざる客。
ไม่ไว้ใจเลยอะ
正体を隠した指令。アフリートが死んだのは間違いないだろうし、
คือเหมือนว่าจะตอนแรกคิดว่าเป็นตัวดีนะแต่ลักษณะไม่น่าใช่อะเพราะว่าไม่รู้สิ
ロビンの彼女の惨状も見ての通りだ。
สงสัย ผู้หญิงคนหนึ่ง
さて、次の犠牲者になるのは誰かな。
ฮะ บอก อันเนี้ยเราไม่ค่อยจะเชื่อนะ เพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางเหมือนไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะ
大丈夫。
ไม่เป็นไร
君は自分で判断すればいい。
นายวิจารณ์ของตัวเองได้เลย
信頼を築くには時間がかかるからね。
การสร้างความเชื่อใจต้องใช้ระยะเวลา ฉันยินดีที่จะรอนะ
僕は喜んで待とう。ただ、君にも知っておいてもらいたかったんだ。その遺産とやらをめぐり、今ピノコニーでは
เจตนาแอบแฝงกันทั้งนั้น
水面下で妙な動きがあって、
เนี่ย
誰もがよからぬことを考えているってことを。
มันเหมือนว่าจะเป็นตัวดีหรือตัวร้ายนี่ไม่รู้นะเนี่ยแต่ว่า
くれぐれも立ち位置を間違えちゃいけない。
ดูจากลักษณะ ถ้าเกิดทุกคนน่าจะเคยเล่นเกมฮงไก star rail
僕が君だったら、ヨミとは確実に距離を置く。
เนื้อเรื่องไปแล้วนะ
何しろ影に隠れた怪物に比べれば、
ถ้าเกิด ใคร ยังไม่เคยดูเนื้อเรื่องนี้มาดูช่องผมได้นะครับ
表に出ている計略の方がよっぽどマシだからね。そう思わないかい？
でも表に出ている計略の裏にさらに深い陰謀がないなんて
เนี่ย อ๋อ อันนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ จำชื่อได้ต้นหนกับเบลดสองคนแค่นั้นอะ
誰が言い切れるのかしら。
กับไอซ์ไอคือผมเป็นคนตั้งชื่อตัวละครให้น้องเขา
メロキー僕たちの取引はとっくに終わっていると思う。
ผมเรียกว่าไอซ์ละกันตัวเอก
アベンチュリンさんの言っていることは事実で、この記憶も真実。歪曲や付け足しは一切ないわ。
ตัวนายเอก
カンパニーはガーデンと違って記憶にできることはかなり限られてるからね。それについては君もよくわかっているはずだ。マイフレンド、回りくどい話はやめて単刀直入に言おう。僕は個人的に星穹列車と協力したい。
อือหือ
前から言っているように、僕は遺産の争奪戦には興味がない。ピノコニーに来たのはあくまで仕事のため。僕はカンパニーのために失われた財産を取り戻したいんだ。わかるだろう？つまり辺境の監獄の所有権さ。挽回のガンのおかげでこいつはすっかり不良債権になっちゃってね。カンパニーは何度も交渉しようとしたんだけど、ファミリーは取り付く島もなかった。あの連中は君が想像してるより手強い。今まで死の存在を隠蔽できてたんだから、今回だってきっとロビンの死を
คือ ใครเป็นคนฆ่าวะ
隠し通してみせるだろう。
ทั้งสองคนเลย น้องคนที่อยู่กับ
このまま静かに泡となって消え、
ไอซ์น่ะ ถูกฆ่าไป
最後まで誰にも知られることがない。
ซึ่งเป็นสัตว์พันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่ว่า
そんなの不公平だろう。
คล้ายๆอีชุดมันเลยอะ
だからマイフレンド、
โดยเฉพาะต่างหูเนี่ย
君の助けが必要なんだ。
แปลก มันไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหม เพราะงั้นฉันเลยอยากให้นายช่วย ยังไงล่ะ ก็ถ้าเกิดว่า อะ ลองเชื่อใจดูมันก่อน ว่ามันจะเอา
僕の目標は一つだけだ。ファミリーは高い壁に覆われている。それを崩そうとするなら、先にいくつかのほころびを作らなくちゃいけない。ほころびが生じれば、
องค์กรจะมีวิธีกำจัดมันเอง
カンパニーにも取れる手段がある。今がチャンスなんだ。
ตอนนี้เป็นโอกาสอ๋อ
ロビンの死の真相を明らかにできれば、死者に安らぎを与えられるだけじゃなく、交渉のチップも手に入ってファミリーをテーブルにつかせられる。僕がピノコニーの各地で調査を行い、
โอกาสหายาก
幅広く交流してきたのは
การที่ฉันเที่ยวสำรวจ
この瞬間のためなんだよ。
この悪い知らせはファミリーにとってとても不利なものだから、
กูจะ เชื่อมึงได้ไหมล่ะ
きっと外部の人間、
ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบนะฮะ
特にカンパニーの介入を全力で阻止しようとしてくるだろう。でもきっといくつかの派閥は例外になる。それこそが
ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้ไหม เสียงหนุนดันประสาน
君たちを必要とする理由だよ。
ซึ่งการประเมินของพวกนายอย่างยุติธรรมที่สุด
星球列車の名声は広く轟いているから、調和も君たちには公正な評価を与えるはずだ。
บทเยอะมาก
君たちは真相を明らかにして正義を貫ける。僕はカンパニーの仕事を全うできる。これぞウィンウィンってやつさ。
ก็เรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแหละนะ ถ้านายอยากให้พวกเราใช้ประโยชน์จากความเชื่อใจของตระกูล หรือผู้มาเยือนไม่มีทางร่วมมือกับองค์กร ฉันตัดสินใจเองคนเดียวไม่ได้ เออใช่ ถ้าเกิดตัดสิน คือเราถ้าตัดสินใจ ถ้าเกิดมันมีผลอะไรใช่ไหม หนึ่ง นายอยากให้พวกเราใช้ประโยชน์จากตระกูล ความเชื่อใจของตระกูล เพราะว่ายังไงต้องปรึกษาเจ้าพวกนั้นก่อนนะ ถ้าเกิดเราจะมาทำจริงๆอะนะ เพราะนี่เรื่องใหญ่นะ ไม่ใช่เรื่องเล็ก บอกฉันจะ
急いで答えを出す必要はないよ。
ไม่ต้องรีบหรอก นายกลับไปคุยกับเพื่อนๆก่อนก็ได้
一旦仲間のところに戻って彼らと相談してみるといい。あのナビゲーターのお姉さんは聡明だから、
ผู้บังคับขบวนคนนั้นเป็นคนที่ฉลาดนะ
きっとこの取引の価値を分かってくれるはずだ。
เจ้าตัว เยอะเลย
はい、僕の連絡先を渡しておくから、
อะไรเนี่ยมายุ่งอะไรกับหัวหน้าฉันล่ะ
結論が出たら教えてくれ。ああ、それから
แล้วก็
これも持って行って。
รีบไปสิ
調査を進めるには
ถ้าทำการสืบสวนต้องมีเงินสำรองติดไว้บ้าง
どうしたって資金が必要になるだろう。ほら、
ไม่ต้องเกรงใจหรอก
遠慮しないで受け取ってくれ。
มึงทำดีกับฉันจังเลย
じゃあまたね。
แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อน
君たちと一緒に死の真相を明らかにできることを心から楽しみにしているよ。
เออ
アベンチュリー、言うだけ言って行っちゃったな。確かに無理強いする気はないみたいだけど、なんか引っかかる。
この後はどうするつもりなの？
ブラックスワンはどう思ってるんだろう。
อืม คือตอนเนี้ยมันก็มีความพิกลใช่ มันมีความพิกลหนึ่ง น้องเสียชีวิตได้ยังไงคะ แล้วใครฆ่า แล้วใครฆ่าล่ะครับ แล้วก็อีกคนนึง น้องผู้หญิงตัวเล็กๆที่อยู่กับอายนะ แล้วก็ถูกไอ้ตัวนั้นฆ่าตาย แล้วโลกแห่งความฝันและโลกแห่งความเป็นจริงมัน ในโลกแห่งความเป็นจริงอยู่ไหน เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ฉันจะเปลี่ยนเป็นต้นเหินเจ้าหยวนจันทรานะกัน นี่ เปลี่ยนร่างหน่อยได้ปะ ให้ฉันเปลี่ยนเหรอ เป็นเจ้า ต้นเหิง เปลี่ยนร่างของนายอะ เพราะว่าต้องการใช้สืบสวน แล้วก็ต้องใช้พลังจิตของนายด้วย เออ ก็ได้ โอเค
動くときは気をつけるんだ。俺がいるから安心しろ。
ขอบใจ เออ ฉันยังไม่ได้เพิ่ม เลเวลใช่ไหม เออ หมดซะแล้ว อะไรวะ
表面的にはこの取引はあなたにデメリットはないように見える。でもアベンチュリンさんは賢い商人だから、
ผมจำชื่อพี่คน
そんな単純な腹積みではないでしょうね。
พี่เสื้อม่วงนี้ไม่ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะ
彼は
หรืออะไรยังไงผมไม่รู้เหมือนกัน
ホタルさんのことを知らない。
นะคะผม เนี่ยนะฮะ
でも
ว่าเขาอะไรยังไง
あなたの反応から
อันนี้ผมไม่รู้นะ
何か感じ取ったのか、
แต่เหมือนน่าจะมีเรื่อง
あえて話題を死の真相に誘導して、あなたを彼の論理に巻き込もうとした。
ก็ทำให้คุณหลง กลอยู่ในตะกละของเขา
反応が早く、
โอ้ เขาเตือนนี่
思考も論理的。
ดูถูกว่าการร่วมมือกับผู้ชายคนนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายมาก
あの人と組むのは危険だと言わざるを得ないわ。
เราต้องมีคำอธิบายให้กับเฟย์ การเอาตัวรอดอย่างฉลาดก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า หรือผู้มาเยือนไม่อาจจะเมินเฉยต่อความชั่วร้ายได้อะ คือถ้าเกิดเราจะช่วยสืบไอ้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันแปลกๆนะ เราต้องมีคำอธิบายให้เฟย์ เฟย์เหรอชื่อเฟย์ใช่ไหม ผู้มาเยือนไม่อาจจะนิ่งเฉยต่อความชั่วร้ายได้ ก็ลองมาช่วยเขาอะ
それは
ถ้างั้นเป็นความชั่วร้ายที่แท้จริง
本当の悪であることが前提でしょう。いずれにしても
ก็นะ แต่ว่า
慎重に動きましょう。開拓の道は一だけじゃないわ。暗い森の中で狼の群れに囲まれた時は、
โอ้โห เดี๋ยวพูดแบบนี้หมายความว่า
まず自分が逃げられるようにすることが大事なの。
ไม่ดีใช่ไหมเนี่ย คือลางไม่ดีใช่ไหม
他の問題については。
เออ ทำไมอับเราต้อง นั่นเหรอ คือคำถามอะ
2つの事件が同一人物の仕業だと断言するつもりはないけれど、あの大きな傷口はあの翼の刃によく似てる。あいつの凶行の瞬間は見たことがあるでしょう。それに無形の中で誰かを死に至らしめる可能性があるものなんて現時点では他にいないわ。
อืม แล้วคุณคิดว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรเหรอ
悪いけど、その質問には答えられないわ。あのレンジャーはあまりにも謎めいているから、誰も結論なんて出せないんじゃないかしら。
อืม ไม่มีใครชี้ชัดได้หรอกอ๋อ
でも間違いなく、彼女はこの宴で最も特別な客人でしょうね。
โหแล้วเธอเป็นดารานะเนี่ยแล้ว คือผมสงสัยว่า
さっきアベンチュリンさんが言ったように、彼女と距離を置くに越したことはないわ。
คือข้ามโลกแห่งความเป็นจริงได้ยังไง เอ้ย หมายถึงว่าโลกแห่งความฝันแล้วมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
ごく短い時間に
อ๋อ
相次いで2人の犠牲者が出た。そのこと自体が
ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติเกินไป
異常すぎるわ。考えられる可能性は2つ。一つはピノコニーの無形の崩壊が少しずつ加速していて、
มันชื่อโมรณา
それが死を異常なまでに活性化させ、
โมรณาเหรอคือ
ファミリーの保護も脆くなり始めているという可能性。もう一つは、
มูรณานี่มันยังไงวะ
全ての行動が
คือมันเป็นอมตะหรือยังไง
何者かの計画によるものだという可能性よ。
ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับว่า
仮に誰かが意図的に
มีอะไรเซอร์ไพรส์
最初に密航者を、次に
ให้เราอีกไหม แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเป็นสิ่ง
ファミリーのスターを狙ったのだとしたら、
เจตนาที่ชัดเจนของคนร้าย ก็จะเป็น
犯人は
อะไรที่น่าสนใจมาก
相当用意周到な人物なのでしょうね。
อืม
何もかもが突然。
โอเค จะวุ่นวายไปไหนก่อนเนี่ย
さあ、こっちに来て。短い道のりだけど、はぐれないようにね。
เราตามไปครับ เราตามไปครับ ตามเข้าไป ตามเข้าไป
ここから出られるわ。私たちもお別れの時間ね。まるで全てが
อ้าว
悪夢
ทำไมจะไปแล้วเหรอ
みたい。残念だけど、
ทำไมล่ะ
記憶は嘘をつかないの。私たちがさっき目にしたことは、全て実際に起こった現実よ。目が覚めたからといって、
อืม
頭の中から消えることはないわ。でも怖がることもない。ただ心の選択に従えばいいの。私たちはそうやって世界を渡り歩き、さまざまな影を残して、最後には大切な思い出を残してきたんだもの。あ、
อืม
ちょっと待って。
ฮะ อุ้ย
はい。これは私からの
เธอให้อะไรฉันจะเนี่ย
ささやかな餞別よ。
อืม
いつかあなたが記憶域の深海に飲まれ、運悪くメモキーパーの助けも得られなかったとしたら、それが私の代わりに道を示してくれるわ。
อ๋อ
私も義理や人情は大切にしているの。
โอเค นะจ๊ะ
あなたに隠し事をしていたお詫びだと思ってちょうだい。
อ่ะ ขอบคุณนะ
まだあの巡回レンジャーに関することで
เกรซี่เรนเจอร์
片付けないといけないことがあるの。
<laughs>
だからここでお別れしましょう。次に会うとき、あなたがどんな面白い記憶を持ってくるのか
โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
楽しみにしている。
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ